สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะ คันนี้เป็นเจ้าตัว Isuzu D-Max สี่ ประตูนะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสี่ แท้ๆเลยนะฮะ สวยๆแบบนี้เลย คันนี้เป็นรถบ้านฝากขายนะฮะ นี่สีสันนะฮะ สวยๆนะ รถคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมบอดี้เดิมนะครับ แต่ว่านะครับ แก้มซ้ายและแก้มขวานะครับ นี่จะมีมีแบบเบียดเบียดหน่อยถอดทำสีนะฮะ อาจจะหนาตรงแก้มนะฮะ ซ้ายขวานะครับ สีเคยถอดทำนะนะครับ แต่ว่าโดยรวมนะฮะ สีเอาไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะ คันนี้นะ แต่ว่าได้ความเดิมนะฮะ โครงสร้างบอดี้อะไรตัวถังอะไรเดิมนะครับ นี่มีล้อมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวภายในนะฮะ เป็นเบาะหนังนะครับ เนี่ยครับ เบาะหนังนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะ เป็นตัวท็อปเลยนะฮะ ของ สามจุดศูนย์ นะฮะ ตัว วี จี เอส นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ เนี่ยเบาะจะมีตำหนิตรงปีกตรงคนนั่งนะฮะ ตามการใช้งานนิดนึงนะฮะ ส่วนคนห้องของผู้โดยสารไม่เป็นไรนะฮะ เลขไมล์อยู่ที่นะฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับ นี่ สภาพถ่ายแบบรถยังไม่ได้เก็บงานอะไรนะฮะ เพราะว่ารถเจ้าของยังใช้อยู่นะฮะ ขอฝากขายนะฮะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด พร้อมใช้งานนะครับเครื่องนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะฮะ ไล่ข้างเปลี่ยนเทอร์โบมานะฮะ เนี่ยโครงสร้างเป็นแบบนี้เลยครับพี่ๆ สวยนะฮะ แล้วก็ได้ความแรงด้วยนะฮะ อ่า เอาใจวัยรุ่นหน่อยนะฮะ สี่ประตูออโต้นะฮะ คันนี้นะฮะ ขออนุญาตเสนอขายราคาเงินสดนะ อยู่ที่นะฮะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจมาดูรถนะฮะ ก็มาดูได้เลยนะฮะ พร้อมปล่อยนะฮะ รถพร้อมปล่อยนะครับถ้าเกิดตกลงโอเคต่อรองกันเรียบร้อยนะฮะ รับรถได้เลยนะครับ